แทบช็อก ครูอนุบาลวัย สามสิบหก พบว่าติดเชื้อ HIV เปิดเผยสาเหตุทำผู้คนสะเทือนใจ ครูอนุบาลวัย สามสิบหก ปีต้องเผชิญกับข่าวช็อกเมื่อผลตรวจสุขภาพประจำปีบ่งชี้ว่าเธอติดเชื้อ HIV และความจริงที่เปิดเผยจากสามีว่าเพียงความผิดพลาดครั้งเดียว ทำให้ครอบครัวต้องเผชิญความเจ็บปวดอย่างไม่คาดคิด ชีวิตที่เปลี่ยนไปในชั่วพริบตา คุณหมอคะ ผลตรวจนี้ถูกต้องแน่ใช่ไหม ดิฉันเข้ามาตรวจแค่สุขภาพประจำปีเท่านั้นเอง นี่คือคำพูดแรกของลิวหมิง ครูอนุบาลวัย สามสิบหก ปีจากเมืองเฉิงตูมณฑลเสฉวนประเทศจีนเมื่อทราบว่าผลตรวจออกมาเป็นบวกต่อเชื้อ HIV ตลอดหลายปีที่ผ่านมาลิวหมิงมีสุขภาพแข็งแรงชีวิตครอบครัวอบอุ่นและมั่นคงแต่เช้าวันหนึ่งทุกอย่างกลับพังทลายอย่างไม่ทันตั้งตัวหลังตรวจเพิ่มเติมพบว่าสามีของเธอก็ติดเชื้อเช่นกันและหลังจากถูกถามตรงๆสามีก็ยอมรับว่าเคยมีความผิดพลาดเพียงครั้งเดียว ขณะไปทำงานต่างเมืองความประมาทในครั้งนั้นสร้างผลลัพธ์ที่สะเทือนใจสำหรับทั้งครอบครัว HIV มักซ่อนตัวอย่างเงียบๆโดยไม่แสดงอาการ แม้ว่าผลตรวจบ่งชี้ว่าภูมิคุ้มกันของลิวหมิงยังอยู่ในระดับปลอดภัยและโรคอยู่ระยะเริ่มต้นแพทย์เตือนว่าเชื้อ HIV สามารถซ่อนตัวในร่างกายหลายปีโดยไม่มีอาการทำให้ผู้ติดเชื้อไม่ทราบและละเลยการตรวจ เมื่อย้อนกลับไปลิวหมิงนึกได้ว่าเธอเคยมีอาการไข้ต่ำเหงื่อออกกลางคืนและน้ำหนักลดโดยไม่ทราบสาเหตุแต่เธอมองข้ามไปคิดว่าเกิดจากความเครียดจากงานทั้งที่นี่คือสัญญาณเตือนแรกของร่างกาย การรักษาและความหวังใหม่ หลังตั้งสติลิวหมิงเริ่มเข้ารับการรักษาด้วยยาต้านไวรัส เอ อาร์ วี ตามคำแนะนำของแพทย์เพียง สาม เดือนต่อมาปริมาณไวรัสในเลือดของเธอลดลงจนตรวจไม่พบ แพทย์อธิบายว่าแม้ HIV ยังไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้แต่หากผู้ป่วยทานยาสม่ำเสมอก็สามารถใช้ชีวิตปกติและลดความเสี่ยงในการแพร่เชื้อให้ผู้อื่นได้ในปัจจุบัน HIV จึงถูกจัดการได้ใกล้เคียงกับโรคเรื้อรังทั่วไป บทเรียนสำคัญสำหรับทุกคน HIV ไม่สามารถแพร่เชื้อผ่านการจับมือกอดกินอาหารร่วมกันหรือแม้แต่ถูกยุงกัดแต่ยังมีคนจำนวนมากเข้าใจผิดทำให้ผู้ติดเชื้อถูกตีตราและหลีกเลี่ยงการรักษาสิ่งสำคัญคือการตรวจและดูแลตัวเองตั้งแต่เริ่มต้น วิธีป้องกันที่ดีที่สุดคือการมีเพศสัมพันธ์ปลอดภัยใช้ถุงยางอนามัยอย่างถูกวิธีและตรวจสุขภาพเป็นประจำโดยเฉพาะก่อนแต่งงานเพื่อปกป้องทั้งตัวเองและคนที่รักจากความเสี่ยงที่ไม่คาดคิด แต่คำถามคือคุณคิดว่าความผิดพลาดเพียงครั้งเดียวในชีวิตจริงๆควรถูกมองว่าเป็นความผิดพลาดร้ายแรงจนทำลายครอบครัวหรือไม่แสดงความคิดเห็นของคุณได้ด้านล่าง